สุดยอดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับน้าโทนนะครับ ออกหมายตกปลานะครับ ก็เลือกตกเป็นปลากรายนะครับ เดี๋ยวน้าโทนจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ ในการตกปลากรายนะครับ ให้ได้ตัว มาครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ก็จะมาบอกชุดสายหน้านะครับ สายหน้านะครับ สายหน้าของผมนะครับ อยู่ที่ 20 ปอนด์นะครับนะ 20 ปอนด์นะครับนี่ครับตะขอเบ็ดนะครับ อยู่ที่เบอร์ 10นะครับ เบอร์ 10นะครับเพื่อนๆนี่ครับจะเป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่วก็เม็ด เล็กเม็ดใหญ่นะครับ อยู่ที่เรามีนะครับ ผมแต่ส่วนมากเม็ดเล็กๆจะดีกว่านะครับ ที่ผมเคยตกนะประมาณนี้แหละนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับเหยื่อนะเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ ได้เป็นปลาขาวมานะครับ นี่ครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ